สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่านะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ดเอ่อ January สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ตอนนี้ห้าโมงกว่าๆแล้วนะคะ เพื่อนๆ เกดก็เลิกงานมาเมื่อตะกี้นะคะ เพิ่งจะถึงบ้านเมื่อตะกี้เนี่ยแหละค่ะ คือวันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ เมื่อเช้านี้ติดลบเจ็ดองศานะคะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้ทั้งวันอยู่ที่ติดลบสี่ติดลบสามนะคะ เมืองที่เกดไปทำงานที่เอ่อซิลิงสโกรฟนะติดลบสี่ทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็แต่โชคดีที่ว่ามีแดดออกเมื่อตอนช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าก็คือน้ำค้างแข็งลงเต็มรถอีกเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ เกดก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ว่าคือช่วงเช้าก็มีเมฆนะคะ แต่ว่าพอช่วงบ่ายมามีแดดออกก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ อันนี้คือวันนี้สามีให้เพื่อนเข้าไปรับหน้าต่างมานะคะ คือหน้าต่างนี่เราสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ก็คือตอนช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ที่เห็นพวกเราเปลี่ยนหน้าต่างกันนั่นแหละนะคะ ก็คือจะเอามาเปลี่ยนรอบบ้านเลยนะคะ ก็สั่งพิเศษทีนี้เขาก็เพิ่งจะทำให้เรียบร้อยนะคะ ก็ได้เพิ่งจะได้เขาก็โทรมาบอกพอดีว่าสามีไม่อยู่บ้านก็เลยให้สกอตไปรับมาให้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเกดก็จะลองเอ่อเอาลงไปใส่ไว้ในโรงจอดรถนะคะ ว่าเดี๋ยวจะลองดูว่าจะเอาลงได้ไหมทั้งหมดเนี่ยคนเดียวนะคะ แล้วก็จะให้ดูปั๊มน้ำนะคะพอดีว่าให้ช่างเข้ามาทำขุดหลุมแล้วก็ใส่ปั๊มลงไปนะคะเพื่อนๆที่ว่าน้ำท่วมเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ที่เกดทำให้ดูว่าเอาน้ำออกจากบ้านยังไงกันนั่นแหละนะคะ ที่ช่วยกันเอาน้ำออกจากบ้าน โอเคค่ะเดี๋ยวเกดจะพาชมนิดหน่อยนะคะ และนี่ก็เป็นชั้นใต้ถุนบ้านที่โดนน้ำท่วมนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็แห้งสนิทไปหมดทุกที่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นไอ้พวกปั๊มน้ำที่เกดใช้ในการปั๊มน้ำออกในครั้งที่แล้วนะคะ ที่ว่าน้ำท่วม นี่แหละค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็ มาเจาะให้นี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นนี่เลยนะคะเขาก็ใส่ปั๊มลงไปนะ ก็มีฝาปิด แล้วนี่เขาก็ฉาบปูนใหม่นะคะทาปูนใหม่ นี่เกดก็เปิดไม่ได้นะเขาขันน็อตไว้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำงานยังไงนะ ปกติที่เกดเห็นที่บ้านลูกค้านะเขาจะ เปิดฝาไว้นะคะ จะไม่ได้ปิดฝาลักษณะนี้ ก็จะมีปั๊มน้ำนะคะ เวลาที่น้ำไหลมา ท่วมนะคะ มันก็จะลงไปใน ท่อนั่นแหละนะคะ แล้วก็ปั๊มก็จะปั๊มออกไปโดยอัตโนมัตินะคะ เกดก็ไม่รู้ว่าข้างล่างเขาใส่ปั๊มไว้อะไรแบบไหนนะคะ เพราะว่าก็เปิดไม่ได้นะ นี่เขาขันน็อตไว้เพื่อนๆ นี่นะคะก็คือสายไฟนะคะ นี่ก็คือท่อที่เขาวางขึ้นไปนะคะ วางขึ้นไปออกไปข้างหลังบ้านนะคะเพื่อนๆออกไปข้างหลังบ้านเขาก็เจาะกำแพงนะคะนี่ เดี๋ยวเกดจะออกไปข้างนอกถ่ายให้ดูนะว่าเขาเอาออกไป ยังไงนะคะ ตรงนี้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูตรงนี้ให้ดู ผ่านตรงนี้หรือเปล่าอันนี้คือประตูหลังบ้านอาจจะมืดๆหน่อย เขาไม่ได้ผ่านออกข้างนี้เขาเจาะออกไปทางข้างหลังเลยนะคะนี่คือตรงที่ท่อ ตรงนี้นะคะคือตรงที่น้ำไหล ไหลเข้ามานะคะเพื่อนๆเกดเอาอิฐประทับถมไว้นะคะนี่คือมันจะมีท่ออยู่ตรงนี้นะคะเกดเอาอิฐมาทับไว้เมื่อตอนที่น้ำท่วมนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะตรงที่น้ำมันขึ้นมาท่วมไหลเออท่วมนะคะ ดูข้างหลังบ้านนะคะเพื่อนๆนี่คือท่อที่เขาวางต่อออกมานะคะอันนี้คือเราสามารถถอดออกได้นะคะเอาไว้ถ้าเรารู้ว่าตอนไหนที่แบบฝนจะตกหนักๆนะคะก็ค่อยต่อเข้าไปนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินข้ามไปข้ามมานะคะในฤดูร้อนเกดก็จะได้ล้างพวกพื้นเนี่ยนะคะแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรของเกดนะคะ นี่นะคะที่เขา ต่อออกมา นี่เลยนะคะ เราจะเป็นอย่างนี้ เอาเจาะกำแพง เจาะรูออกมาก็ต่อออกมา ลักษณะนี้ ก็คงจะ คิดว่าคงจะช่วยได้เยอะแหละค่ะ <laughs> ก็ต้องคอยดูกันนะคะเพื่อนๆยังไงเดี๋ยว <laughs> ผลออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะรายงานให้ฟังอีกรอบนะคะ นี่นะคะก็คือมันสามารถถอดออกได้นะคะตรงตรงข้อต่อเนี่ยถอดออกได้ แล้วก็จะถอดออก ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกแบบหนักๆจริงๆนะมันก็ไม่ท่วมนะคะถ้าเกิดว่าพื้นดินนะไม่เอ่อล้นด้วยน้ำจนเกินไปนะคะไม่ชุ่มน้ำจนเกินไปนะมันก็ไม่ท่วมนะคะ นี่แหละค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าต่างทั้งหมดนะคะเพื่อนๆมีทั้งหมดสิบสองบานนะคะ สิบสองบานคือต้องเปลี่ยนรอบบ้านเลยนะคะเปลี่ยนไปสอง สองบานสามบานแล้วนะคะที่สามีทำแล้วก็เกดก็ช่วยด้วยนั่นแหละนะคะส่วนอันนี้คือส่วนที่เหลือนะคะราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะเพื่อนๆเกดก็จำไม่ได้แน่นอนสักเท่าไหร่นะว่าบานหนึ่งนี่เท่าไหร่ สามีบอกว่าตอนนั้นเนี่ยสองร้อยหกสิบกว่าเหรียญประมาณนี้หรือเปล่าเกดไม่แน่ใจต้องถามเขาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่จะต้องเอาลงนะคะเอาเอาเข้าไว้ในห้องเอ่อในโรงจอดรถนะคะต้องรอสามีหรือเปล่าเดี๋ยวเกดจะลองเอาลงดูก่อนนะว่าจะ ไหวไหมนะคะเพราะว่าสามีกว่าจะถึงบ้านก็ประมาณสี่ทุ่มกว่านะคะเดี๋ยวมาลองดู สามีบอกว่าจะเอาวางไว้ข้างๆกำแพงนี่นะคะเกดก็จะ ลองเอาลงดูว่าจะเอาลงได้ไหมนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนักนะ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว มือนี่พอใช้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องระวังนะคะเพราะว่ามันเป็นกระจกนะเพื่อนๆ ก็โอเคอยู่นะว่าไป โอ้เจอแล้ว ไหวอยู่ค่ะไหวอยู่ <laughs> ไหวอยู่ใช้ได้ ไม่ถึงกับไม่ถึงกับหนักมากนะ แต่ต้องระวังเพราะว่ามัน ก็เป็นกระจกเนาะ Jackie, you want help me? Huh? Can you help me? Huh? Not helping anything. Not helping anything, did you? มีเพื่อนๆหลายคนเลยนะว่าถามเข้ามานะคะว่าทำไมไม่เอารถเข้าไปจอดในโรงจอดรถนะคะ คือวันนี้สามีเอารถใหญ่ออกไปนะคะเอารถปิกอัพคันใหญ่ออกไปทำงานเพราะว่าเขาให้เพื่อนเขาเอารถคันนี้เนี่ยไปใส่ หน้าต่างมานะคะ ก็คือปกติก็จะจอดรถปิกอัพคันใหญ่แล้วก็จอดรถ Challenger อยู่ในนี้นะคะ ซึ่งรถสองคันนี้ของเกียรติที่ขับใช้งานอยู่ตลอดเวลากับของสามีคันนี้ก็จะจอดข้างนอกอย่างนี้ค่ะก็แล้วก็โรงเก็บของทางฝั่งนู้นก็คือเต็มหมดนะคะ เย็นนะคะเพื่อนๆอากาศเย็น หน้าแดงหมดแล้วอ่ะ จะรอสามีก็ เขากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเนาะก็จะให้เขามา ทำอีกก็สงสารเขา อะไรที่เราทำได้ก็ทำนะคะ อะไรที่มันเกินความสามารถเกียรติก็ไม่ทำค่ะอะไรที่พอทำได้เกียรติก็ทำ ตอนนี้ก็เอาลงมาเสร็จเรียบร้อย สิบสองบานนะคะเพื่อนๆโอ้ก็เหนื่อยอยู่นะว่าไปมันก็หนักอยู่นะคะ เราต้องเปลี่ยนเองนะคะก็จะได้ ไม่ต้องเสียตังค่ะเพราะว่าเฉพาะค่าหน้าต่างนี่ก็แพงมากแล้วนะคะต้องเปลี่ยนเองค่ะ คงจะไม่จ้างนะคะ ก็คงจะค่อยๆเปลี่ยนไปรอฤดูใบไม้ผลินะคะ อากาศอุ่นขึ้นเราก็จะพากันเปลี่ยนกันเองนะคะ ก็ ในนี้ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเพื่อนๆ Challenger นี่ก็ไม่ได้ สตาร์ทไว้ เลยนะคะ ตั้งหลายเดือนแล้วนะว่าไปไม่ได้สตาร์ทเลยนะ ก็ นี่นะคะก็ใส่สายชาร์จไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ตายตลอดเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้สตาร์ทนะคะเพื่อนๆ ก็ นี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะถ้าชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เย็นแล้ว
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ